ยามค่ำเช้าสุขทวี
ทรัพย์จากผืนดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้ อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า
โอ้โห แผนที่อากาศ ภาพถ่ายดาวเทียม โอ้นี่พยากรณ์ฝนด้วยแบบจำลอง
โอ้โหวันนี้ข้อมูลเราต้องเยอะนิดนึงค่ะคุณเปรมสุดาเพราะเราอยู่ที่กรมอุตุนิยมวิทยานะคะเนี่ย้
โอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันเปรมสุดาสันติวัฒนาค่ะ
ดิฉันกมลาศเอียดศรีชัยค่ะ
คุณผู้ชมคะเห็นหน้าเราสองคนแน่นอนค่ะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพอากาศอย่างแน่นอน แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ เห็นข้อมูลเยอะขนาดนี้ แล้วบางคนก็บอกว่า โอ้โห เรื่องของการพยากรณ์อากาศนะ เป็นเรื่องไกลตัวบ้าง หรือว่าข้อมูลเข้าใจได้ยาก ไม่เลย นี่ค่ะคุณผู้ชมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆนะคะ ช่วงนี้ประเทศไทยเราเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วใช่ไหมคะ และนี่ค่ะ จะเห็นว่าสีน้ำเงินเยอะๆเนี่ยนี่คือบริเวณความกดอากาศสูงจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมถึงตอนบนของไทยเราแล้ว
โอ้นี่เลยนี่เลย
เหนือและอีสานหลายจังหวัดรับรู้ได้ถึงอากาศหนาวๆแล้วนะคะ
โอ้โหแต่ว่าหลายคนบอกว่าหนาวแล้วก็จริงแต่ก็มีบางคนเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมฝนยังตกอยู่ล่ะอธิบายง่ายๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยของเราสภาพอากาศโดยทั่วไปก็คือจะร้อนชื้นอยู่แล้วนี่เนื่องจากว่ายังไงคะทะเลเนี่ยขนาบอยู่สองฝั่งแบบนี้พอลมหนาวมาจากทางเหนือเนี่ยมันมาแบบไม่สม่ำเสมอใช่ไหมมาปะทะกับอากาศร้อนอากาศก็เลยแปรปรวนเกิดเป็นฝนตกลงมาแบบนี้แหละแต่ว่าหลังจากนี้อากาศจะเย็นลงแน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าเสื้อกันหนาวตัวใหม่ที่พี่เตรียมไว้ได้ใช้
ได้ใช้เอามาซักเลยพี่ได้ใช้แน่นอน
อ๋อคุณผู้ชมหลายคนก็เตรียมได้นะคะ เพราะว่าเรื่องของสภาพอากาศไกลตัวไหมไม่ไกลตัวเลยค่ะ ใกล้ตัวมากๆ จะไปไหนก็ต้องดูฟ้าดูฝนเป็นสำคัญเลยนะคะ
มันเกี่ยวข้องกับทุกอาชีพจริงๆค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวเรือนะคะที่อยู่ทางภาคใต้บางที่เวลาจะออกเรือใช่ไหมก็ต้องดูก่อนว่าฝนจะตกไหมพอฝนตกแล้วคลื่นมันก็จะแรงที่ก็ออกเรือไม่ได้
น้องบี้เข้าใจละเข้าใจละ
อ๋อค่ะ
นี่แหละค่ะที่คุณกมลาศบอกก็ถูกต้องนะคะ เรื่องของสภาพอากาศเกี่ยวข้องกับทุกอาชีพนะคะ แล้วก็มีความสำคัญกับประชาชนคนไทยอย่างมากเลยนะคะ และตรงนี้แหละค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงตระหนักถึง และนำข้อมูลทางด้านอุตุนิยมวิทยาไปใช้พัฒนาประเทศในหลาย ๆ ด้านด้วยล่ะค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยได้ จัดส่งนะครับถวายข้อมูลอุตุนิยมวิทยานะครับโดยเฉพาะแผนที่ ตรวจอากาศ ผิวพื้นและแผนที่ลมชั้นบนภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเป็นเวลาค่อนข้างนานและก็ติดต่อกันมานะครับก็40ประมาณ 40-50 ปีแล้วครับพระองค์ท่านก็นำข้อมูลพวกนี้นะครับไปวิเคราะห์และศึกษานะครับเพื่อทำนายและก็คาดหมายเกี่ยวกับลักษณะอากาศที่มีผลกับประเทศไทยโดยเฉพาะอากาศที่เลวร้ายนะครับอาทิเช่นพายุไต้ฝุ่นนะครับ ตัวอย่างที่เราเห็นง่ายๆคือในข่าวพายุไต้ฝุ่นเกเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยได้สั่งเตือนนะครับทางตชด.และการกรมป้องกันภัยพลเรือนในขณะนั้นนะครับให้เตรียมการช่วยเหลือประชาชนนะครับ เรื่องข้อมูลอุตุนิยมวิทยาเนี่ยท่านก็นำไปใช้ในการศึกษาเกี่ยวกับการทำฝนหลวงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็นำไปใช้ในการบริหารจัดการน้ำ นอกจากนี้แล้วท่านก็ยังใช้ข้อมูลอุตุนิยมวิทยานะครับในด้านการศึกษานะครับจะเห็นว่าในเรื่องพระมหาชนกนะครับท่านก็ใช้ข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาและการวิเคราะห์ทางอุตุนิยมวิทยาประกอบในท้องเรื่องนะครับนอกจากนี้ในการที่ท่านบรรยายกับเยาวชนนะครับ ทาง โรงเรียนวังไกลกังวลเองนะครับท่านก็ใช้ข้อมูลอุตุนิยมวิทยา
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะท่านวันชัยศักดิ์อุดมชัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ๊ะพูดถึงบทบาทหน้าที่ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะท่าน เรามีแค่การพยากรณ์อากาศอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
จริงๆ หน้าที่หลักของกรมวิทยาคือเรื่องของการตรวจอากาศนะครับ การตรวจอากาศไม่ว่าจะเป็นตรวจชั้นบน ตรวจผิวพื้น ตรวจ ด้วยเรดาร์ด้วยดาวเทียมนะครับ รวมทั้งการตรวจแผ่นดินไหว
อืม
เป็นหน้าที่หลักของกรมวิทยาซึ่งมีข้อตกลงกับ WMO หรือองค์การวิทยาโลกไว้นะครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้จะมาใช้เพื่อการพยากรณ์อากาศ เพราะฉะนั้นงานเรื่องการพยากรณ์อากาศเป็นงานที่เป็นงานรองลงมานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เป็นงานที่แสดงให้ประชาชนทราบเรื่องข้อมูลตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เอาแต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยท่านพูดถึงเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับแผ่นดินไหวข้อมูลแผ่นดินไหวต่างๆนี่คือเรามีการตรวจหาข้อมูลแล้วมีการส่งต่อข้อมูลไปหลายๆประเทศทั้งในประเทศต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะท่าน
ครับข้อมูลพวกนี้จะมีการแลกเปลี่ยนข่าวกันนะครับ
อืม
เพราะข้อมูลเฉพาะที่นี้ไม่สามารถจะใช้ข้อมูลนั่นเป็นข้อมูลหลักได้นะครับ
ค่ะ
จะต้องมีการแลกเปลี่ยนข่าวจากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอุตุวิทยานะครับหรือข้อมูลเรื่องแผ่นดินไหวนะครับ
อืม
การคำนวณแผ่นดินไหวก็ต้องใช้อย่างน้อย3สถานีขึ้นไปในการหาจุดศูนย์กลาง
ค่ะ 3 สถาน
เพราะว่ามันจะพูดถึงความรุนแรง พูดถึงขนาดและพูดถึงความลึก
ค่ะ
ซึ่งขนาดความรุนแรงความลึกเนี่ยจะส่งผลถึงความเสียหายด้วยนะครับส่วนข้อมูลอุตุวิทยาเนี่ยก็จะต้องมีแลกเปลี่ยนข่าวจากทั่วโลก
อืม
เราจะมีข้อมูลจากทั่วโลกเข้ามาภายในเวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
หลังจากที่มีการตรวจแล้วนะครับ โดย
ค่ะ
บังคับของ WMO นะครับซึ่งประเทศไทยจะเป็นฮับหรือเป็นศูนย์กลางของเซาท์เอเชียในการรวบรวมข่าวข้อมูลพวกนี้เพื่อแลกเปลี่ยนข่าวจากทั่วโลกนะครับ
ค่ะซึ่งในเรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ยค่ะเราต้องมีการพูดถึงศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติศูนย์ตรงนี้ค่ะกับกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างคะท่าน
ครับทั้งสองแห่งนี้เป็นการทำงานต่อเนื่องกันนะครับ
ค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยามีหน้าที่ในการตรวจวัดมีการคำนวณวิเคราะห์ความลึกความรุนแรงและจุดที่เกิดและจะแจ้งไปยังศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเพื่อให้แจ้งเตือนไปยังพื้นที่ในการเตรียมรับมือนะครับว่าจะเกิดความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืมค่ะ ค่ะก็คือทำงานประสานกันเชื่อมโยงกันนะคะ
ครับผม
ท่านอธิบดีคะดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะหลายต่อหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่าเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของการรายงานสภาพอากาศเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นเรื่องไกลตัวเหลือเกินแต่จริงๆแล้วข้อมูลต่างๆอย่างที่ท่านบอกเป็นประโยชน์เรารู้ล่วงหน้าเราลดความเสี่ยงอันตรายต่างๆได้ตรงนี้มีการดึงข้อมูลทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยมาใช้อย่างเป็นรูปธรรมยังไงบ้างคะท่าน
ค่ะ
ครับข้อมูลพวกนี้จริงๆเป็นข้อมูลที่มีความจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตหรือการประกอบอาชีพนะครับ
อืมค่ะ
สำหรับอันแรกก็คือเรื่องของการก่อสร้างนะครับถ้าท่านสามารถจะเอาข้อมูลอุตุไปใช้เนี่ยท่านจะลดความเสียหายจากการก่อสร้างนะครับเช่นการเทปูนการรื้อหลังคาเนี่ยความเสียหายก็จะลดลงไปนะครับเรื่องของการค้าขายเรื่องการเพาะปลูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าท่านทราบฤดูกาลที่แน่นอนฝนมาเมื่อไหร่หมุดเมื่อไหร่นะครับท่านจะลดความเสียหายในเรื่องของความเสียหายจากการเพาะปลูกเรื่องของการตัดผลผลิตนะครับ
อืม
เรื่องของทางอุตสาหกรรมนะครับซึ่งโรงงานอุตสาหกรรมก็จะขอข้อมูลจากเราไปนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในการวางแผนจัดซื้อจัดจ้างเตรียมงานเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ทั้งหลายเขาจะไปวางแผนล่วงหน้าทั้งนั้นนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องถึงเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วย
ค่ะ
อืม
นะครับการเพาะปลูกการเรื่องของอาชีพทั่วๆไปกระทั่งถึงชาวบ้านนะครับเปิดท้ายขายของหรือชาวสวนยาง
ค่ะ โอ้แล้วพันนี้ถ้าเกิดว่าชาวสวนยางอยากดูว่าพรุ่งนี้ไปกรีดยางได้ไหมแบบนี้เดี๋ยวจะโทรไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
นะครับ ครับสามารถติดต่อได้ที่หน่วยงานของกรมอุตุยานะครับในจังหวัดนั้นๆได้เลยนะครับ
โทรไปได้เลยค่ะ
ท่านอยู่จังหวัดไหนท่านโทรไปอุตุยาจังหวัดนั้นนะครับสอบถาม
ค่ะ
ค่ะ
ได้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่เขาจะให้ข้อมูลท่านนะครับอย่างเช่นสาวสวนยางถ้าท่านไม่ทราบไม่ใช้กรีดยางไปฝนตกมาน้ำยางไหลเสียหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นจุดที่จะต้องระวังนะครับ
อื ม โอ้ เสียหายเลยค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะบอกแล้วว่าเกี่ยวข้องกับทุกอาชีพนะคะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นค่ะท่านช่วงนี้นี่ต้นเดือนธันวาคมแล้วค่ะหลายคนวางแผนจะเดินทางท่องเที่ยวแล้วเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับกรมอุตุนิยมวิทยานี่ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะท่าน
ครับ ครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ
ค่ะ
อืม
การท่องเที่ยวในภาคเหนือภาคอีสานก็จะเป็นที่นิยมกันนะครับเรื่องของหมอกเรื่องของอากาศหนาวเย็นนะครับซึ่งช่วงนี้ก็หนาวเย็นมาแล้ว
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาก็เกิดแม่คะนิ้งหรือเหมยขาบขึ้นในภาคเหนือนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่จุดที่ต้องระวังอย่างนึงก็คือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับจะต้องเตรียมรับมือของภัยหนาวพวกนี้ด้วยนะครับอุปกรณ์กันหนาวต้องเตรียมไว้ประชาชนที่ไปท่องเที่ยวนะครับคนที่ขับรถไปเองนะครับให้ระวังเรื่องเส้นทาง
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะขณะตอนเช้าๆจะมีหมอกลงอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่เราจะลืมไปคือในส่วนภาคใต้
ค่ะ
ในช่วงนี้ที่เหนืออีสานเป็นฤดูหนาวภาคใต้จะเป็นฤดูฝนครับ
ค่ะ
คลื่นลมในทะเลจะมีกำลังแรงนะครับชาวเรือชาวประมงต้องระวังนะครับการ
อืม
ค่ะ
ติดตามข่าววิทยาจะช่วยให้ท่านลดความ อันตรายลงจากตรงนี้ได้นะครับช่วงไหนที่เตือนว่ามีฝนตกหนักหรือคลื่นลมแรงเนี่ยต้องงดออกจากฝั่งสำหรับเรือเล็กด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วถ้าเกิดในการเดินทางต้องใช้เครื่องบินเดินทางโดยเครื่องบินอย่างเงี้ยค่ะกรมอุตุนิยมวิทยามีข้อมูลอะไรที่จะไปเหมือนกับสนับสนุนหรือว่าให้ข้อมูลตรงนี้ได้บ้างไหมคะ
ค่ะ
ครับในส่วนของการบินนะครับอุตุนิยานี่เป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งที่จะเป็นข้อมูลหลักของการบินนะครับคือการขึ้นลงของเครื่องบินเนี่ยต้องใช้ข้อมูลอุตุนิยาเป็นหลักนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
สนามบินไหนถ้าไม่มีข้อมูลอุตุนิยาสนับสนุนเนี่ยทาง
ค่ะ
ICAO เนี่ยห้ามใช้สนามบินนั้น
โอ
นะครับแล้วก็
้
การจะขึ้นจะลงเนี่ย จะต้องได้รับข้อมูลจากอุตุนิยาในการ ความปลอดภัยของการบินว่าเพียงพอถึงจะใช้สนามบินนั้นได้ครับ
อืม ค่ะ คุณผู้ชมคะท่านอธิบดีวันชัยพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมรู้จักกับหนึ่งหน่วยงานค่ะสำนักอุตุนิยมวิทยาการบินซึ่งคุณณัชนนท์อาภาศรีรัตน์ไปรออยู่แล้วที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
สำนักอุตุนิยมวิทยาการบินเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่มีความสำคัญในการบริการข้อมูลด้านสภาพอากาศเพื่อความปลอดภัยในการเดินอากาศยานซึ่งจะเป็นประโยชน์ทำให้การควบคุมการจราจรทางอากาศมีความปลอดภัยซึ่งตามระเบียบข้อบังคับมาตรฐานสากลของ ICAO การทำการบินในแต่ละครั้งจำเป็นต้องมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอุตุนิยมวิทยาการบินต่างๆเช่นการตรวจอากาศแบบประจำและแบบพิเศษพยากรณ์อากาศเพื่อการขึ้นบินและคำเตือนลักษณะอากาศที่เป็นอันตรายต่อการบิน
บทบาทหน้าที่ของเราเนี่ยก็จะเป็นไปตามมาตรฐานสากลที่หน่วยงานทั้งสองนี้ได้กำหนดบทบาทไว้แล้วนะครับในข้อกำหนดต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ในแต่ละหน่วยงานของประเทศสมาชิกเนี่ยเราจะทำเหมือนกัน นั่นก็คือการให้บริการข้อมูลทางด้านข่าวอากาศต่อนักบินนะครับรวมทั้งส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่ง ก็จะเป็นเป้าหมายในเรื่องของการเดินอากาศอย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยนะครับ
เพื่อความแม่นยำรวดเร็วของข้อมูลและสามารถส่งต่อไปให้หน่วยงานด้านการบินใช้ประกอบการจัดการจราจรทางอากาศจำเป็นต้องอาศัยบุคลากรที่มีความชำนาญในการวิเคราะห์และเครื่องมือที่ทันสมัยโดยเฉพาะสถานีปฏิบัติงานตรวจอากาศ คุณผู้ชมครับเครื่องไม้เครื่องมือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังของผมตอนนี้ก็คือพวกเครื่องไม้เครื่องมือตรวจวัดสภาพอากาศนะครับถามว่าที่นี่มีความสำคัญอย่างไรจุดนี้เองสถานีตรวจวัดสภาพอากาศที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงกับสนามบินสุวรรณภูมินะครับมีหน้าที่หลักๆในการเก็บสภาพลมฟ้าอากาศเพื่อนำไปวิเคราะห์ต่อยอดและประกอบการบินนั่นเองครับ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ใช้ตรวจวัดอากาศและรายงานสภาพอากาศการบินทั้งการตรวจประจำและการตรวจเมื่อมีลักษณะอากาศเลวร้ายโดยใช้ระบบเครื่องมือตรวจอากาศอัตโนมัติและระบบตรวจอากาศด้วยสายตาซึ่งเป็นเครื่องมือตรวจอากาศพื้นผิวก่อนที่จะส่งข้อมูลเหล่านี้ไปยังห้องปฏิบัติการอุตุนิยมวิทยาหลักเพื่อทำการวิเคราะห์และพยากรณ์เพื่อให้บริการข้อมูลอุตุนิยมวิทยาเพื่อการบิน
ได้ข้อมูลมาค่อนข้างเยอะจะเอามารวบรวมไว้ที่ศูนย์กลางก็คือที่ Main Met นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆออกมาเป็นลักษณะออกมาเป็นรูปภาพลักษณะของแผนที่นะครับแล้วนักอุตุนิยมวิทยาซึ่งเขาจะมีองค์ความรู้ในด้านอุตุนิยมวิทยาอยู่แล้วเนี่ย เขาก็จะมาวิเคราะห์ว่าลักษณะอากาศของแต่ละวันเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับมีแนวโน้มเป็นอย่างไร เพื่อที่จะได้ พยากรณ์เหตุการณ์ที่เกิดล่วงหน้า หรือเตือนภัยให้กับ นักบินหรือว่าหน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อนำไปใช้ประกอบการบินนะครับและให้เกิดความปลอดภัย
จะเห็นได้ว่าการเดินอากาศยานและข้อมูลด้านอุตุนิยมวิทยามีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด เพราะนอกจากจะหมายถึงความปลอดภัย ความน่าเชื่อถือ และประสิทธิภาพของการคมนาคมทางอากาศของไทยแล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการที่จะพัฒนาทั้งด้านการบิน และการพยากรณ์สภาพอากาศให้เกิดความแม่นยำ อันจะส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่น และเป็นไปตามกฎข้อบังคับขององค์การการบินระหว่างประเทศที่มีแนวโน้มดีขึ้นตามลำดับอีกด้วย
สำหรับแผนงานหรือแนวทางนโยบายที่จะดำเนินการในการพัฒนาอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทยเราเนี่ยนะคะในอนาคตเนี่ย สิ่งแรกเลยนะคะคือต้องเพิ่มขีดความสามารถในการพยากรณ์อากาศและก็การเตือนภัยนะคะให้มีความถูกต้องแม่นยำและก็ทันเวลาด้วยอะค่ะนะคะซึ่งเราตั้งเป้าหมายไว้นะคะว่าจะให้สามารถนะคะพยากรณ์อากาศนี้นะคะให้ระบุถึงพื้นที่นะคะถึงในระดับตำบลให้ได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะการพัฒนาด้านอุตุนิยมวิทยาเรื่องหนึ่งที่พวกเราเองก็คงเป็นประเด็นที่ได้ผ่านกันได้ยินได้ฟังกันมาบ้างนะคะก็เป็นเรื่องของอุตุนิยมเรื่องวิทยาการบินนะคะซึ่งตรงนี้เราเองก็จะต้องทำให้เป็นไปตามมาตรฐานนะคะของนะคะองค์การการบินระหว่างประเทศนะคะที่เราบอกว่าเป็นคือ ICAO อะค่ะซึ่งตรงนี้ในทุกสนามบินนะคะเป้าหมายของเรานะคะทั่วประเทศเนี่ยเราก็คงจะต้องมีการพัฒนานะคะเพื่อรองรับการขยายตัวของธุรกิจการบินของประเทศในอนาคตด้วยนอกจากนั้นที่สำคัญสุดเลยด้วยนะคะ ในแนวทางเราเนี่ยยังจะต้องมีการสร้างเครือข่ายนะคะแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะคะแล้วเรื่องภัยพิบัติด้วยเนี่ยนะคะไปสู่ทุกภาคส่วนไม่ว่าภาครัฐภาคเอกชนนะคะให้มีความเข้าใจตรงกันและก็จะได้มีการสอบรับในการที่จะเตรียมการด้านอุตุนิยมวิทยาเนี่ยไปพร้อมๆกันนะคะตามแนวทางประชารัฐเลยล่ะนะคะ
ท่านอธิบดีคะแล้วก็อย่างที่ท่านได้เน้นย้ำว่ากรมอุตุนิยมวิทยามีความใกล้ชิดกับประชาชนในทุกๆสาขาอาชีพถ้าแบบนี้ค่ะต่อไปในอนาคตมีแผนที่จะพัฒนาข้อมูลยังไงให้เข้าถึงประชาชนได้มากยิ่งขึ้นไหมคะ
ครับ ครับขณะนี้เรามองถึงเรื่องของระยะเวลาและสถานที่นะครับคือระยะเวลานี้พยากรณ์อากาศทุกวันนี้เราเป็นรายวันนะครับ
ค่ะ
อนาคตเราจะให้แม่นยำขึ้นเป็นราย3วัน7วันและก็เป็นรายฤดูกาลนะครับแล้วขณะเดียวพื้นที่เนี่ยเราจะเจาะลงไปนอกจากรายจังหวัดแล้วจะเป็นรายอำเภออนาคตถ้าเป็นไปได้เราพยายามให้ถึงรายตำบลนะครับเพื่อว่าประชาชนในแต่ละพื้นที่จะได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าแต่ละตำบลแต่ละอำเภอในจังหวัดหนึ่งๆเนี่ยอากาศแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ
ถ้าแบบนี้นี่ถือว่าประชาชนเนี่ยจะใกล้ชิดข้อมูลมากยิ่งขึ้นท่านอธิบดีวันชัยคะเราสองคนเนี่ยเป็นแฟนคลับกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่แล้วนะคะแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนั่งดูอยู่โอ้โหข้อมูลนี่เป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากอยากจะเป็นแฟนคลับด้วยจะสามารถมีช่องทางไหนได้บ้างไหมคะที่จะเข้าถึงข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ครับข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาสามารถเข้าถึงได้หลายทางนะครับอันแรกคือทางสื่อสารมวลชนต่างๆนะครับอันที่2คือทางเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา
ค่ะ
www.tmd.go.th นะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันในมือถือนะครับทั้ง
อืม
Android และ iOS นะครับท่านสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ Thai Weather นะครับสามารถจะดูข้อมูลได้ตลอดเวลานะครับนอกจากนั้นเรายังมีสถานีวิทยุอุตุวิทยา6 แห่งในประเทศไทยนะครับสามารถรับฟังได้ตลอดเวลานอกจากนั้นถ้าเกิดท่านมีข้อสงสัยจริงๆ
ค่ะ อืม
ท่านสามารถจะโทรตรงได้ที่เบอร์สายด่วนนะครับ182ซึ่งเราทำงาน24ชั่วโมงนะครับรวมทั้งทำงานไม่มีวันหยุดนะครับสามารถติดต่อได้ตลอดเวลาครับผม
อืม ค่ะสายด่วน1182นะคะ
ดีละค่ะนั่นก็หมายความว่าทั้งหมดทุกแบบทุกคนของในกรมอุตุนิยมวิทยานะทำงานเพื่อประชาชนนะคะเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้สามารถเข้าถึงข้อมูลเพราะว่าการรู้ล่วงหน้าเนี่ยตรงนี้สามารถลดความเสี่ยงลดอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะอัน
ค่ะ
ครับ
นี้สำคัญเลยวันนี้นะคะพวกเราต้องขอขอบพระคุณอย่างมากนะคะท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาท่านวันชัยศักดิ์อุดมชัยขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
และก็ตอนนี้นะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือน